มีบริการช้างให้ขี่เที่ยวภายในอุทยานตรงนี้ด้วยนะครับ มีช้างอยู่สามเชือกนะ ที่ให้บริการนักท่องเที่ยวขี่ชมเนี่ย หนึ่ง สอง สาม <laughs> มีสามเชือก ตรงนั้นก็จะเป็นพระพุทธรูป อ่า อันนี้คือวัดมเหยงคณ์นะครับ อยู่ตรงเนี้ย อันนี้ก็จะเป็นโบราณสถาน อยู่ติดกับวัดมเหยงคณ์ครับ ข้ามมาฝั่งนี้ก็จะเป็นโบราณสถานอีกแล้วฮะ เป็นวัดเหมือนกันนั่นแหละ เหลือแต่พระประธานน่าจะเป็นอุโบสถหลังใหญ่นะฮะ ประทับนั่งอยู่กลางแจ้ง ไม่มีอะไรกั้นลมกั้นแดดกั้นฝนเลยครับตรงเนี้ย